น้องคะ โอ้ยครัวอีสานนึกว่า จะย่างกายแล้วค่ะเบิ้งเบิ้งพี่น้องค่ะเบิ้งพี่น้อง อยู่ข้างนี้กับนี่ค่ะ ว้าว
Yeah, see them?
มาเจอกอนี้ก็สุดๆเลยค่ะ สวยมากเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ประมาณสามทุ่มนะคะ พี่น้องค่ะ พาทุกคนมาเดินนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้พี่น้องดูว่าบรรยากาศข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ สวยไหมคะพี่น้องไม่มีใครเลยค่ะ มาเดิน มาเดินเล่น แล้วก็จะมาดูว่า นี่ค่ะมาดู ดูค่ะพี่น้องแบล็คเบอรี่ค่ะกำลังจะสวยเลยโอจะพาทุกคนมาเก็บแบล็คเบอรี่นะคะ ถ้ามันสุกเนาะพามา บุปลาเฟิร์นนะคะ พี่น้องคะมามามาเบิ่งกัน
The
ไปค่ะสิย่างได้ปะ
You like them?
จะพาพี่น้องไป จะพาพี่น้องเดินไปนะคะ พี่น้อง <laughs> สิบุ บุปลาเฟิร์นนะคะ พี่น้อง โอ้ยตายตายแล้วตายแล้ว ไม่ได้มาสองอาทิตย์นะคะ ฝนตกก็เลย เป็นแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เลยเป็นแบบว่าเขียวชอุ่มชุ่มชวัยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะเบิ่งค่ะบาย ครัวอีสานไม่นึกว่าเขาจะเขียวหลายปานนี้เบิ่งค่ะพี่น้อง จนเกือบสิว่ามีทางยางเลยค่ะ เบิ่งค่ะยางไปได้บ่เนาะลงเขาลงเขามาปลาเฟิร์นแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ออกไปจังไหนเนาะบาทเท่านี้เนาะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วเอาออกไปแล้วค่ะออกไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กลัวแล้วค่ะ <laughs> โอเคนะคะ มาเจอเห็ดหูหนูค่ะ พี่น้องดูค่ะ เห็ดหูหนู เนี่ยค่ะ มันแห้งแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เราเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาไอ้นั่นได้นะคะ เอามา อ่าเฮ็ดให้เป็นเห็ดหูหนูอะไรก็ได้ค่ะป้าพี่น้องคะมาเบิ่งกันนี่มาเบิ่งกันนี่ วายเบิ่ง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 วายพี่น้องคะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสามีมาแล้ว เดี๋ยวคุณสามีเอาหาถุงมาให้ คอนเห็ดหูหนูนะคะ มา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 เก็บน้ำกัน เพราะว่าเราเอาไปแช่น้ำเนี่ยเราได้เลยนะคะ ได้เลยไม่เป็นไรเลยค่ะ เหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมค่ะ กลับมามีชีวิตเหมือนเดิม เอาไปแกงเส้นเอาใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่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  ได้อยู่นะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะ มาเจออีกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นขอนมันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นขอนเอ่อเห็ดหูหนูค่ะ นี่ นี่ค่ะ อันแห้งไม่เป็นไรเราเอาไปแช่น้ำเอาเนาะค่ะเนาะ คุณสามีแกบอกว่า เธอเห็นอันนี้บ่มาสั่นมา
Oh my God, all them.
มาเก็บเห็ดหูหนูกันเลยค่ะ มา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 พี่น้องค่ะ โอ้ยครัวอีสานนึกว่า จะย่างไก่แล้วค่ะ เบิ้งเบิ้งพี่น้องค่ะเบิ้งเนี่ยลิโกพาส
Mm-hmm.
เกือบ ย่างไก่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
Looky there.
โอ้
We go up there,
โอ้พี่น้อง อยู่ข้างนี้กับนี่ค่ะ นี่ ว้าว
Yeah.
พี่น้องคะ มาเจอกอนี้ก็สุดๆเลยค่ะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว สวยมากเลยพี่น้อง beautiful ว้าว
ครัวอีสาน
ครัวอีสานหาเก็บเห็ด นี่พี่น้อง ว้าวครัวอีสานได้เยอะอยู่นะ เกือบเต็มถุงนะ มาดังเล่นซื่อๆค่ะพี่น้อง ได้เห็ดหูหนูงามๆเลยค่ะ เบิ้งเบิ้งค่ะสะออนนำกันบ่ค่ะเดี๋ยวสิไปแกงหน่อไม้สู่กินเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวอีสานกลับมาแล้วกลับมาบ้านแล้วค่ะ ได้ผลที่ได้ค่ะ ก็คือเห็ดหูหนูเครื่องถุงเลยค่ะพี่น้องไปแป๊บเดียวค่ะครัวอีสานไปเดินเล่นเฉยๆค่ะ ไม่ได้ไปว่าจะไปเก็บไปหยังเลยค่ะ โอเคนะคะครัวอีสานจะว่าอยากจะมากินแกงหน่อไม้เนาะค่ะในคลิปต่อไปเนาะ